ทุกคนเคยประสบเหตุลิฟต์ค้างหรือไม่ แล้วอะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำ วันนี้เรามีคำตอบค่ะ
เพราะเหตุการณ์ลิฟต์ค้างหรือการติดอยู่ในลิฟต์ทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวล บางคนถึงขั้นตื่นตระหนกเพราะกลัวที่แคบ ดังนั้นวิธีการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้จะทำให้ทุกคนปลอดภัยและไม่เป็นอันตรายค่ะ
5 วิธีในการเอาตัวรอดเมื่อลิฟต์ค้างหรือการติดลิฟต์ 1. ตั้งสติ พยายามควบคุมสติหากมีคนติดอยู่ในลิฟต์เป็นจำนวนมาก หากหายใจแรงด้วยความตื่นตระหนก จะทำให้ลิฟต์อุ่นขึ้น เพิ่มความอึดอัดความกังวลและทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ 2. กดปุ่มสัญญาณเตือน เพื่อรอให้คนตอบกลับ ซึ่งในลิฟต์จะมีปุ่มรูประฆังสัญญาณเตือน เพื่อส่งสัญญาณไปยังเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลรักษาความปลอดภัย พวกเขาจะส่งความช่วยเหลือมาให้คุณโดยเร็วที่สุด
3. ใช้ช่องทางการสื่อสารอื่น ๆ เช่น โทรศัพท์มือถือของคุณสามารถรับสัญญาณได้ให้โทร 191 หรือหมายเลขฉุกเฉินในพื้นที่ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าคุณติดอยู่ในลิฟต์และให้รายละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของคุณ กรณีที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ให้พยายามสื่อสารกับผู้คนภายนอกลิฟต์ โดยใช้เสียงของคุณในการตะโกน หรือเคาะประตูเพื่อดึงดูดความสนใจให้บุคคลภายนอกได้ทราบ 4. เคลื่อนตัวไปทางด้านหลังของลิฟต์และหันหน้าไปทางด้านหน้า โดยมีเหตุผลหลักดังนี้ 1. ช่วยคุณอยู่ห่างจากประตูลิฟต์ คุณอาจจะได้รับบาดเจ็บ 2. ช่วยคุณมองเห็นผู้ช่วยเหลือที่จะมาช่วยคุณเมื่อติดลิฟต์หรือหน่วยบริการฉุกเฉินได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเขาพยายามเปิดประตู
5. ประหยัดอากาศให้ได้มากที่สุด หากลิฟต์ที่คุณติดอยู่ไม่มีไฟสำรอง พัดลมระบายอากาศไม่ทำงาน ก็จะทำให้บรรยากาศหมุนเวียนได้น้อย คุณควรหายใจช้าๆ และพูดคุยให้น้อย เพื่อประหยัดออกซิเจนให้มากที่สุด
4 วิธีที่ไม่ควรปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์ลิฟต์ค้าง 1. อย่ากระโดดขึ้นลง บางคนคิดว่าการกระโดดขึ้นลงจะทำให้ลิฟต์สามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติ แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่นะคะ มันจะทำให้ระบบไม่เสถียรภาพและยากต่อการช่วยเหลือนั่นเองค่ะ 2. พยายามอย่างงัดประตู สัญชาตญาณของคนเรานะคะ คิดว่าการงัดประตูออกจะทำให้ได้ออกจากลิฟต์ได้ แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ เมื่อประตูเปิดตอนขณะที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนจะทำให้เราตกลงมา และเป็นอันตรายมากยิ่งขึ้นค่ะ
3. อย่าพยายามออกจากลิฟต์แม้ว่าประตูจะเปิดอยู่เพียงเล็กน้อย ก็ควรรอให้เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าลิฟต์ปิดสนิทก่อนที่จะช่วยเหลือคุณออกมาได้ค่ะ
4. อย่านั่งหรือนอนในลิฟต์ เนื่องจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะลอยลงสู่ที่ต่ำ อาจทำให้เราหายใจเอาอากาศที่ไม่บริสุทธิ์เข้าไปได้ และอาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด และหายใจติดขัดได้ค่ะ
หลักสำคัญข้อสุดท้ายคือกรณีลิฟต์ตกอยู่ระหว่างการช่วยเหลือ อย่าตื่นตระหนกตกใจ เพราะลิฟต์ส่วนใหญ่มีระบบป้องกันความปลอดภัย และอุปกรณ์ตรวจจับความเร็วอยู่แล้ว ให้ทำการกดปุ่มหยุดลิฟต์ทุกชั้น และแนบชิดไปกับผนังลิฟต์เพื่อป้องกันการได้รับแรงกระแทก เห็นไหมคะว่าสิ่งที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติ เป็นสิ่งที่ควรรู้และปฏิบัติได้โดยง่าย
เพราะเหตุการณ์ติดอยู่ในลิฟต์ค้างเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ไม่สามารถควบคุมได้
แต่เราสามารถปฏิบัติได้ตามแนวทางข้างต้นได้
เพื่อให้เราสามารถออกจากลิฟต์ได้อย่างปลอดภัย
และไม่เกิดอันตรายต่อตนเอง